Club Friday Show.
ตอนร้อง VP 78อะใจนึกอยากจะชวนก้อยไปเที่ยวสักครั้งหนึ่งทีนี้ลองชวนดูว่าคืนนี้ไปเที่ยวที่พี่ทำงานไหมเขาไป
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เขาไป
แหมเขามาดักรอเราขนาดนั้นน่ะเขาก็ดูมีใจอยู่แล้ว
ใช่เขาไปเนี่ย ครั้งแรกที่เขาไปกับเรากลางคืนทำให้เราเปิดตัวเองมากเลยว่าคนนี้แฟนเราแล้วล่ะ
ร้องเพลงจีบเลยไหม
พอเขาไปนั่งในร้านขึ้นเลยสายันก้อยจะอยู่คอยใครจากสายันบอกเธอจะอยู่คอยใครก้อยจะอยู่คอยใครหัวใจพี่เฝ้าถามหา
นี่เหมือนคนอื่นไม่ได้อยู่ในร้านเลยนะคะเหมือนพี่ร้องอยู่กับ
ใช่
แล้วแขกเขิกคนอื่น
ก้อยสองคน
มองแต่เขาอย่างเดียวเลยพนักงานก็เซลทีนี้คนก็เซลว่าโจเล่พาแฟนมาหลังจากก้อยไปคืนนั้นก็ มีอยู่คืนเนี่ยนะเราก็ได้กัน <laughs> ไม่รู้จะเล่ายังไงอ่ะ
ไม่เป็นไรก็เล่าอย่างนี้แหละเล่าอย่างนี้แหละมันก็มีอยู่คืน
เอาเล่ายังไงอ่ะ เพราะเราตื้อเขานานอยู่แล้วอ่ะ
ค่ะค่ะ
ผมก็รออยู่ว่ามันคืนนั้นมันจะมาเมื่อไหร่มันมาแล้วนะ
เพราะหลายครั้งเลยที่เข้าหาไม่ได้สักที
อ๋อเหรอ
ไม่ได้นะนางไม่ให้ไม่ได้เลยสักทีเลยไม่ได้บางทีเรามีการแบบทำเป็นโกรธเหมือนกันนะเราก็ทำเป็นฟึดฟัดออกจากห้องทำไมไม่โผล่มาตามหรือว่าอะไรประมาณ นั่นแหละจนกระทั่งวันพอเราฟึดฟัดแล้วได้กันพอได้กันจนกระทั่งว่า
ไปฟันเราได้กัน
จนกระทั่งว่ามีลู
อ๋อเหรอ
กหนึ่งคนมาฉุดเรียกตอนนี้ว่าเฮ้ยเริ่มมีลูกแล้วเราต้องบังเอิญเพื่อนที่ร้องเพลงที่นครด้วยกันน่ะที่คาเฟ่ที่ผมว่าผมได้เดือน 2,000 เขามาร้องอยู่ที่อำเภอสามพรานเขาก็ชวนผมไปร้องอำเภอสามพรานน้องอันรู้จักเพลงสุดท้ายไหมเพลงสุดท้าย
แสงตะวันแสงจันทร์แสงดาวเหรอ
ใช่ใช่ผมเอาเพลงสุดท้ายร้อง ตอนขึ้นร้องเพลงสุดท้ายผมใส่อารมณ์มากเลยผมก็ทำเหมือนในหนังทุกอย่างเลยนะและไอ้อันเมียป๋าป๊อกมันไปเจอมันไปเล่นตลกมาร้องทำไมที่ทำกรุงเทพดังไปนานแล้วเอาผมก็บ้าทำมันอีกนะผมลาออกอีก
ใครบอกให้ไปกรุงเทพก็ไป
ไป
ใครบอกว่าน่าจะเป็นนักร้องก็ไปใครบอกให้ทำอะไรก็ทำ เราใช้ชีวิตตามคนบอกนะ
ไม่ใช่ไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลยเนี่ยผมก็มาร้องสมัครที่ณภาลัยคาเฟ่ก็จะมีตลกมาชวนผมเล่นตลกนี่ผมเกลียดมากเลย
ซึ่งทำไมตลกถึงมาชวนเราเล่นตลก
มีคนคนหนึ่งเขาชื่อจ้อนินจา เขาบอกว่าเฮ้ยเล่นตลกเถอะหน้าเหมือนเขาเคยได้ว่าเขาอันนี้
เรารู้ไหมว่ามันคืออะไร
ไม่เราคิดว่าฝรั่งเราคิดว่าดาราฝรั่ง
อ๋อ เป็นดาราฝรั่งในชื่อนี้
ใช่เขาบอกหน้าเหมือนเขาเคยได้แต่เราก็บอกเราไม่ชอบเล่นตลกเราอยากเป็นดารา
ค่ะ
เราอยากเป็นดารา
ซึ่งในความเป็นจริงเอาจริงนะเราเป็นคนตลกมาโดยธรรมชาติเราอยู่กับเพื่อนๆเราเป็นคนเป็นจริงเราเป็นคนเครียดเหรอ
เป็นคนเครียด ใช่เป็นคนที่ว่าถึงไม่เครียดหน้าตาก็เหมือนเครียดใช่ไหม ถึงยิ้มแย้มสบายใจหน้าตาก็เหมือนโหดเหี้ยมเป็นคนอย่างนี้นะแล้วทีนี้พอเขาบอกเหมือนเขาก็ได้เราก็ไม่เล่นจนเขาตื้อจนกระทั่งเราโกรธเขาเรามาเราไม่คุยกับเขานะแล้วทีนี้รู้ข่าวว่าดาราคาเฟ่ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเปิดแล้วก็รับสมัครนักร้องก็มาสมัครกับไอ้เปียกเปียกนี่หล่อมากสมยศเห็นผมป้าเปียกเดี๋ยวถ้าเพื่อนเสร็จเพื่อนกลับไปก่อนนะบอกขอเบอร์โทรไว้ผมรู้เลยเขาทิ้งผมแล้วเพราะว่าสมัครที่ไหนถ้าเขาไม่เอาก็จะขอเบอร์โทรใช่
เราเจอมาเยอะ
ค่ะค่ะ
เตรียมเพลงมาอย่างดีผมก็เปลี่ยนโน้ตทันทีเอาเพลงคนกินแดดขึ้นผมกะว่า จะเต้นสะบัดชัยขึ้นปั๊บเต้นตั้งแต่ขึ้นปั๊บเต้นเลยอ่ะใช่ไหมเพลงยังไม่ทันนั้นกำลังโซโล่ผมกำลังสายลอยสายอะไรเพิ่งพอดนตรีตุ้ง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 คือผมรับ feeling กลองหมดทุกอันมันดูแล้วมันมากอ่ะสมยศเดินมานั่งบันไดเลยมานั่งดูผมเนี่ยพอผมร้องเสร็จปั๊บผมเก็บโน้ตเสร็จสมยศจับมือผมเข้าห้องผู้จัดการถ้าร้องที่เนี้ย จะเอาค่าตัวเท่าไหร่
อ้าย
สมยศพูดอย่างนี้เลยผมก็อึกอักอึกอักยังไม่ทันพูดดีกว่าให้160ได้ไหม
ว้าว
160ไม่มีข้อต่อรองจากผม
ได้เลย
<laughs> ผมรับเลยแล้วก็มีวันหนึ่งไปงานนอก ไอ้นักร้องผู้หญิงเขาไปกัน 4-5 คนแล้วก็พาผมไปด้วยแต่ว่าตอนนั้นพี่สมยศก็ออกจากดาราคาเฟ่เขาไปเปิดพระราม 9คาเฟ่ผู้จัดการใหม่ก็เข้ามาพอกลับมานักร้องผู้หญิง 3-4 คนเอาไปให้เขาเซ็นว่าลาเขาจะหาค่าตัวเท่าเดียวใช่ไหมแต่ผมเป็นผู้ชายไปให้เขาเซ็นเขาไม่เซ็นเขาบอกผมไม่ลาผมก็ต้องโดนหัก2 เท่าแต่ผมบอกว่าทำไมผู้หญิงเซ็นได้ผมก็เลยมีการอะไรผิดใจกับเขาเขาไม่เซ็นผมก็เลยบอกว่าผมจะลาออก ก็บอกว่า
อืม
ลาออกคิดดีแล้วเหรออะไรคิดหรือว่าจะมีงานทำเขาพูดอย่างนี้โอ้เขาพูดใส่ผมนะนึกในใจนะไม่ได้ต่อนะเดี๋ยวจะไม่ตกงานให้ดูแม้แต่วันเดียว
แล้วออกจริงๆไหม
ออกสิเพราะอะไรผมกล้านึกในใจอย่างนั้นแต่ไม่พูดเพราะตลกชวนแล้วชวนเล่าอะคณะโน้นชวนคณะนี้ชวนคณะนึงชวนคณะนี้ชวนเมื่อไรจะเริ่มอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วทำไมตลกเขาถึงได้ชวนเราเพราะเราเป็นคนตลก
เพราะหน้าเป็นคอกโคไดไง
แล้วตอนนี้รู้หรือยังว่าครอคไดมันคืออะไร
อ๋อ
รู้แล้วพี่เลยโกรธพี่จ้อตลอดเลยเพราะรู้ว่าเป็นจระเข้ใช่ไหมใช่ก็เลยโกรธเขาเลยพี่
ตอนนั้น
สุดท้ายวันนั้นออกจริงๆ
ออกปุ๊บเก็บโน้ตมาเดินยังไม่พ้นประตูดาราคาเฟ่เลยเจอคณะพี่ดูดอกกระโดนเอายังนะโชเล่เอายังวันนี้เล่นมุกทหารนะใช่ใช่เอายังเอายังเล่นไหมตลกวันนี้มุกทหารนะมุกดีนะเอาเป็นครั้งแรกที่ตกลงเล่นตลกขึ้นไปนี่โอ้โหเจ้าพระคุณเอ้ยตลกไม่ได้เล่นง่ายที่เราบอกเราพูดในวงเล่าฮาตึมตึมพูดในวงเพื่อนเพื่อนฮาตึมตึมพอเล่นขับวงนี่มืดพอขึ้นตลกนี่มืดพูดอะไรไม่ออกมืดคือเปิดไฟสว่างแค่ไหนก็มืดนึกอะไรไม่ออกเลยพูดผิดพูดผิดแต่ผมพูดเขาถามอะไรมานี่ผมได้ยินเป็นอะไรผมตอบไปคนหัวเราะมากเลยแต่ผมไม่รู้ว่าผมตอบอะไรไป
เจออีกก็ถามอีกเจออีกก็ถามอีก
ใช่เหมือนกับว่าเราไม่ตั้งใจผิดคนก็เลยขำใช่ไหมว่าเฮ้ยมันตอบอะไรเข้ามาประมาณนั้นเปล่านะพอตอนดึกไปเล่นดาราคาเฟ่ทีนี้มั่นใจมากเลยแต่เชื่อไหมพอผมขึ้นเล่นคาเฟ่นะเขามายืนหัวเราะผมอะ
อืม
ผมได้รู้อ้าวที่ผ่านมาโกรธคนเดียวเขาไม่รู้เรื่อง
จริงจริงจริง
ใช่เขาไม่ได้โกรธเขาไม่ได้คิดอะไรกับผมเลย
ค่ะค่ะ
ที่เขาพูดนะเขาห่วงเราว่าหน้าตาเรานี้เราออกไปเราจะมีงานไหมเขามายืนหัวเราะผมแล้วเขายังพูดกับกัปตันที่นั่นกัปตันก็บอกว่าเฮ้ยโชเล่มันเก่งเขาพูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ผมหายโกรธแล้วผมยกมือแบบขอโทษเขาเลยนะ
และ
ค่ะ
ครับก็จริงนะโลกใบนี้หลายครั้งเราโกรธคนเดียวนะฮะ
ใช่
ใช่ใช่
ใช่
เราคิดเองเออเอง
ใช่
อีก
อยู่
ปรุงแต่ง
ฝ่ายก็อาจจะไม่รู้
คนเดียว
เอง
เรื่องอะไรด้วย
ใช่
ซึ่งพอเป็นตลกปั๊บตอนนั้นเนี่ยเอาละสิมันเริ่มเหมือนจุดไฟติดอะ
อืม
ตอนนี้มันไม่ใช่แค่การเล่นตลกละตามคาเฟ่อย่างเดียวละงานโฆษณาก็มี
ครับ
เข้าไปอยู่ในทีวี ตอนนี้ทุกอย่างมันเหมือนกับหลั่งไหลเข้ามาเต็มไปหมดเลยค่ะพี่โชเล่
เล่นหนังเล่นละคร
มันดังขึ้นมาจากการที่เราอยู่ที่ดาราคาเฟ่ซึ่งเป็นตอนนั้นดาราคาเฟ่ดัง
ใช่
ดังมาก
มากมัน
ดัง
ค่ะ
เป็นจุดแจ้งเกิดดาราจริงๆอะ
มากๆใช่ใช่พี่ดูก็จะให้เล่นมุกผู้หญิงใช่ไหมเราก็เต็มที่เลยก็บอกได้มาผู้ชายน่ากลัวพี่ดูก็แนะนำสมาชิกคนนี้มาจากไหนคนนี้มาจากไหนคนนี้มาจากไหนแล้วชี้มาที่เราไวมากโดยเราต้องไม่ทันปกติเราจะต้องเป็นคนสุดท้ายใช่ไหมแต่เขาชี้มาเราก่อนคนสุดท้ายพอเขาชี้มาบอกกรุงเทพไปเลย
อ๋อ
กรุงเทพมาเลยขำเลยพี่ดูมาเฮ้ยยึดไว้ยึดไว้คำนี้มันได้มีบริษัทโฆษณาเขามาหาตัวนี้แหละเขาตั้งใจมาหาเลย
อืม
เพราะเราดังในคำว่าผู้ชายน่ากลัวและเขารู้ว่าเราเป็นคนใต้เพราะในคำโฆษณานี้มันจะต้องมีเกี่ยวกับว่ามันมีดีอะไรประมาณนี้ที่
มันพอเหมาะพอดีกับบทค่ะ
ได้ ใช่แล้วพอมันมีดีโฆษณานี้ไปถ่ายทำที่หัวหินนนแล้วพอโฆษณาออกเราก็ไม่รู้เราว่าเขาออกวันไหนใช่ไหมโฆษณาออก ดังข้ามคืนเราไปวิ่งที่สวนลุม เรานอนอยู่ในรถเพราะว่าสวนยังไม่เปิดเรานอนในรถเฮ้ยมีคนมามองเนี่ยเราตื่นมาแต่เปล่าอุ้ยคนมองเต็มเลยอายมากเลยแล้วก็มันมีดีอะไรได้ยินแว่วๆพอเราในกระจกนะมันมีดีอะไรมันเฮ้ยหรือว่าโฆษณานี้ออก
แต่สมัยก่อนนะแค่โฆษณาก็แจ้งเกิดให้คนดังได้จริงๆนะตัวเดียวคนเป็นซุปเปอร์สตาร์ได้เลยนะ
ใช่ ออกคืนเดียวด้วยนะดังมาตั้งแต่นั้นมา
แล้วคุณก้อยกับลูกก็ยังอยู่ต้องอยู่ไกลๆแบบนี้
ก็พอเริ่มร้องดาราคาเฟ่เนี่ย
ค่ะ
รับก้อยมาอยู่เพราะว่าตอนที่เราเป็นทำงานที่อื่นนั่นเนี่ยก้อยก็มาหาเราบ้างที่สามพรานอะไรเนี่ยจนกระทั่งมีท้องคนที่สองเขาเขียนจดหมายไปบอกพี่เขานะเขาบอกว่าครั้งแรกที่เขาได้อยู่บ้านแบบนี้เขาไม่เคยอยู่บ้านแบบนี้มีห้องน้ำในตัวมีพัดลมให้ใช่ไหมล่ะปกติเราจะอยู่ห้องเช่าที่เราบอกยอนทะแยงมุมใช่ไหมแล้วก็เขาก็อยู่ห้องที่ใหญ่กว่าเรานิดนึงเพราะก็อยู่กัน3คนแต่เราอยู่คนเดียวอย่างนั้นนั่นแหละเขาก็ภูมิใจแล้วแค่นั้นนะก็มาอยู่จนกระทั่งว่าก้อยคลอดลูกพอคลอดลูกเราดังมากเลย
อ๋อ ค่ะค่ะ
อันนั้นช่วงนั้นคือพีคเลย
โอ้ยงาน
งานเพียบ
ใช่
แต่ช่วงมันมีช่วงตลกเฟื่องฟูมาก
<coughs> งานเยอะแต่ก็มันมีอันจำเป็นต้องออกไปจากคณะนะเพราะว่าพอเรางานเยอะปั๊บก็เริ่มทีวีไงทีวีไปบางทีรายการเขาก็เลทนะเขาขออีกเทปเราไปอัดเทปได้เขาพอใจมากเขาขออัดอีกเทปหนึ่ง
อ่ะ อ๋อ
ค่าตัวก็เพิ่มอีก เราก็ไปรับปากเขาไงแล้วพี่ดูเขารู้เขาโกรธมากเพราะเรา4 ทุ่มแล้วเรายังไม่มาเข้า
อืม
ตลกเลย 5 ทุ่มยังไม่เข้าครับแล้วพี่ดูเขาก็โกรธมากแต่พอเรามาแล้วเขาก็ยิ้มดีใจนะพี่ดูว่าเรามาแล้วก็มีในทีมเนี่ยเขาจะ พูดใส่หูเราแต่แกล้งอย่าให้ดังบ้างเลยกัน
อืม
เขาพูดแบบกดจริงๆไหม
เขาหยอกเขากัดกันเขารู้ว่าเรานิสัยผู้หญิงชอบขี้งอนอะไรเขาก็อย่าให้ดังบ้างเลยกันจะมาให้สายกว่านี้ <laughs> ประมาณนี้นะ
อ๋อค่ะ
เราได้ยินพูดบ่อยๆเราก็ไม่มีความรู้สึกไม่สบายก็ลาออกนะ
ทั้งที่จริงๆเขาพูดเล่น
เขาพูดเล่นเขาไม่โกรธกระทั่ง
แต่เราคิดจริงจังเอง
นั่นน่ะสิ
อีกแล้วใช่ไหม
เป็นคนแบบนี้เป็นคนที่ว่าชอบคิดอะไรคิดไปเองทั้งๆที่คนอื่นเขาไม่ได้คิดแต่เราคิดไปเอง
เหมือนที่ก่อนหน้านี้ผู้จัดการพูดเขาไม่ได้พูดอะไรแต่เราก็คิด
ใช่ เขาห่วงเรา
เขาก็คิดเราก็คิดจะโกรธ
ว่าเราหน้าตานี้ไปเดี๋ยวกลัวตกงาน
อันนี้ก็โกรธเองอีก
อันนี้ก็เหมือนกัน
เหมือนเราใช้ชีวิตตามคำพูดของคนอื่น
ใช่แคร์มากเนี่ยแคร์จริงๆนะชีวิตกับคำพูดอื่นเดี๋ยวตอนท้ายเดี๋ยวจะมีแคร์สุดๆอีกเรื่อง มีอันจำเป็นต้องออกจากคณะพอเงินเราเริ่มไม่มีงานมันหายไปไวเฮ้ยเรารับไม่ได้หนักๆเข้าก็คิดจะฆ่าตัวตาย